ไว้ก่อน เนี่ยร้านค้าช่วงตรงเนี้ย ช่วงกำลังก่อสร้างก็จะซบเซานิดนึงนะ เพราะมันใกล้มากมันติดเลย ติด สำเหร่ริมถนนเลยไงลูก ริมถนนใหญ่เลยอะ ถนนเส้นโรงพยาบาลพระปิ่นเกล้า เคยมาเส้นพระปิ่นเกล้าไหม ร้านค้าแถวนี้ก็ต้องปรับตัวเองขายออนไลน์ไป แต่ว่าคนไม่มาเดิน เพราะมันมีการก่อสร้าง เส้นนี้ลูกเส้นที่ ถ้าเดินย้อนไปข้างหลังก็จะเป็นวงเวียนใหญ่ มันเป็นเส้นตรงๆอ่ะเส้นถนนพระเจ้าตากสินน่ะ นึกออกยังนะ สำเหร่ก็จะอยู่ตรงโรงพยาบาลทหารเรือนะ บาลทหารเรือชื่อเต็มๆก็คือโรงพยาบาล พระปิ่นเกล้า จำได้หรือเปล่านี่ดูอุปกรณ์ ดูอุปกรณ์ดูอุปกรณ์ซะก่อน ยิ่งใหญ่อลังการ น่าจะเป็นสถานีใหญ่ โอ้โห โอ้นี่ ดูการขุด ดูการขุด มันต้องลงเสาขนาดแบบนะมโหฬารอ่ะเพราะว่ามันเป็นที่ทำการทางเข้า ซอยตากสิน21เนี่ยชอบอันเนี้ยรถสองคันเนี้ยโอ้โหเนี่ย สองคันเนี้ยเราต้องเล่นช็อตแล้วล่ะ โรงพยาบาลทหารเรือใช่ไหม เนี่ยทางเข้าโรงเรียนวัดราชวรินทร์ จริงๆเลยตรงไปนู่นน่ะตรงไปข้างหน้านู่นน่ะก็จะเป็นโรงพยาบาล ทหารเรือละ นะ แต่ตลาดจะอยู่ข้างหลังนี้นะ ร้านแถวนี้ซบเซาหมดเลย เพราะว่ามันเป็นการก่อสร้างหนักหนักหนักจริงๆนะอ้าวเราไม่ได้เอาโทรศัพท์ตัวมา ลืมไปจะเล่นรถสองคันนี้ซะหน่อย รถคันสองคันนี้ ยิ่งใหญ่อลังการมาก แสดงว่าทางเข้าตลาดตรงนี้ไม่มีละเราไปทางนี้ดีกว่า นะ ลองเข้าทางนี้ดูนะ เดี๋ยวจะมาเข้าตลาดได้สองทางเนี้ย นะดูนะ นี่ ก็เป็นป้ายวัด จึบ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 เดี๋ยวดูข้างในไปดูข้างใน อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าตลาดนะ แวบนี่คนเยอะเลย แล้วจะเป็นตลาดเก่าแล้วแหละ โอ้40 กว่าปีแล้วนะ <laughs> อึ๊บ ย่าจะคุ้นเคยแถวนี้เพราะว่า ตอนย่ามาอยู่กรุงเทพใหม่ๆย่าก็มา สมัครสอบที่โรงพยาบาลทหารเรือนี่แหละ ไปดูตลาดกันนะตลาดใหม่ชั้น2เปิดจองแล้ว โอ้ก็คงสภาพเดิม มุมนู้น พ่อค้าแม่ขายเขาก็จะมี นะ ไก่ชะอม กับข้าวกล่องอาหารกล่องข้าวกล่อง อ๋อพื้นก็ทำใหม่สะอาดสะอ้านเลย สะอาดสะอ้านมาก ตลาดสดก็จะเหลือไม่กี่ร้านแล้วล่ะ เนาะเพราะว่าการขยายตัว ผักสดผักสด ผักสดผลไม้ทุเรียนค่ะทุเรียน <laughs> เอาทุเรียนยะลาเหรอทำไมลูกใหญ่จังเลย หอมหอม อ้าวร้านนี้หยุดไปผ่าตา อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูรอบนอกกัน อ๋อมีชั้น2นี่ ตลาดสด อ๋อเมื่อกี้เราเดินผ่านตรงนี้จะเป็นวินมอเตอร์ไซค์ ไปดูชั้น2กันเนาะ ชั้น2เพราะเราจะได้เห็นมุมการก่อสร้างถนน ฮึบฮึบฮึบ อ๋อนี่ไง อ๋อ นี่ไงเห็นไหมการก่อสร้าง เดี๋ยวดูชั้น2กันนะคะตลาดตลาดตลาด โอ้ก็ยังปิดอยู่นี่นะ ปกติถ้าเราขึ้นไปข้างบนเราก็จะได้ถ่ายมุมกว้างๆใหญ่ๆ โอเคปิดแล้วก็ลง ปิดแล้วก็ลง ไปดูต่อนะคะเดินต่อเดินต่อนะเพื่อนนะ เพื่อนๆ